สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะพาทุกคนมาอยู่ที่ซีคอนบางแคนะคะ หรือว่าซีคอนเพชรเกษม เขตภาษีเจริญนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะคะ เรามาดูว่าเขามีงานอะไรกันนะคะ อ๋อ ทุกคนเป็นงาน กาดหมั้วนะคะ หรือว่าตลาด ของคนเหนือนั่นเอง โอ้ยนี่ไง นี่คุณแม่ทอลาย ผ้าถุงใช่ไหมคะแม่ เป็น เขาเรียกอะไร อันนี้ใช่ไหมคะเนี่ย แบบนี้โอ้สวยมากเลย เนี่ยพอเข้ามาก็จะเจอ นี่นะคะ ที่คุณแม่ทำอยู่ก็จะเป็นแบบนี้แล้วค่อยเอามา เสร็จแล้วเราค่อยมาเย็บใส่ผ้าถุงใช่ไหมคะ อ๋อ ใส่ผ้าถุงนี่ค่ะ เอ้ยเดี๋ยว สวยมากเลยค่ะแม่ ในงานก็จะมีของขายเยอะแยะเลยนะคะ แอปไข่ปลาแอปหมูแอปอ่อง นะคะ อาหารเหนือ แล้วก็จะมีดนตรีให้ทุกคนชมด้วยนะคะ สายสัมพันธ์สองแผ่นดินสยามล้านนา พระชายาเจ้าดารารัศมีนะคะทุกคน แล้วก็ มีข้าวจี่ด้วย มีข้าวจี่ด้วยนะคะเนี่ย ข้าวเกรียบโป่ง ข้าวควบนะคะ แต่ว่าที่บ้านเอ็มจะเรียกข้าวเกรียบโป่ง เนี่ย แม่ก็จะย่างให้ดู จากแผ่นเล็กๆนะ เนี่ยมันก็จะค่อยๆพองกันแล้วทุกคน เป็นแผ่นใหญ่ เรียกว่าภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะ เสร็จแล้วนะคะ บรรยากาศภายในงานนะคะ อันนี้ข้าวมันปิ้ง โอ้มีน้ำอ้อยตัดด้วยนะคะทุกคน น้ำอ้อย เนี่ยน้ำอ้อยตัด
บนฟ้ามีเมฆลอย
ผัดหมี่
ดอยมีเมฆบัง มีสาวป่า
ข้าวอีตู ข้าวอีตู
มีชลาลา มีหนุ่มอำเภอ
เป็นข้าวใส่กะทินะคะ ใส่กะทิใส่น้ำ
แม่นเจ้าใส่กะทิแล้วก็ใส่น้ำอ้อยเจ้า
ใส่น้ำอ้อยนะ
38
ขายข้าวเหนียวแดงว่ามีข้าวหลามด้วยแม่ <laughs> ข้าวหลาม
ขอบคุณครับ เก็บประกันได้นะ
อ๋อเพราะมาก
ขอบคุณครับ ขอให้ชนะในคนเมืองขอบคุณครับ
นี่ข้าวหลามทำใหม่ๆสดๆเลยนะคะ
จะมีเพื่อนอยู่นะมีเพื่อนนะครับ ชาติพันธุ์นะครับเคยถามนะอายุแต่ก็
ข้าวเหนียวข้าวหลามเป็นบ้าง
เป็นอีก็ เราดูไว้เจ้า
มีไส้ถั่วงาข้าวเหนียวดำ
ไม่ใช่ผมเลยนะครับผม
ข้าวดอกอัญชัน
ครับก็แนะนำเพลงขึ้นมาต่อได้นะครับของกินคนเมืองผมลืมด้วยนะเอาเลยเดี๋ยวจะลืมก่อน
นะคะ
บ้านเฮา
นี่นะคะ
เป็นเรื่องสบาย บนสะพาน
อันนี้นม
ฟังดี
อันนี้ก็จะมีพ่อเฒ่าแม่เฒ่านะคะ ไว้ ผูกแขนรับขวัญด้วย แม่
แค่จิน
นะคะ
ไม้สา บัวบัว กับพริก
เนี่ย
กับน้ำพริกอ่อง บัวผัก
อุ้ยตอนแรกนึกว่าคน <laughs> นึกว่าคนนะคะเนี่ย
ของน้ำตา
เจ้าดารารัศมีนะคะ
ใส่ปลาแห้งตัวนะครับ แกงบอนแกง
ก็จะมีประวัติของท่านนะคะ
กับแกงหยวกกล้วย ตำบันยำเต่า
ห้ามจับ
ซาบะเขือพลอย
ไม่รู้ได้ยินเสียงอีกหรือเปล่าวันนี้ไม่ได้เอาไมค์มาเนาะ
แกงเห็ดแกง หอย ก้อยปลาดุก
นึกว่าคน
แกงอ่อมเครื่องใน แกงน้ำพริกอีเก เฮ้ ยำกินไทย ลาหัวตัวลา ลาบควายตัวดำ ลาบไก่ยกมา ลาบปลาสร้อยก็ลำ
เดี๋ยวเราเดินมาดูทางนี้กันนะคะทุกคนว่ามีอะไรบ้าง
ก่อนต้องเห็นติ๊กต็อก ยอดโลกตึงวัน
อันนี้ตำขนุน
บ้านเฮา เลือก เป็นเรื่องสบาย
อันนี้น่าจะเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ
ล้วนสปะนาที
สมุนไพรนะคะ สมุนไพรต่าง
ฟังดีเนอ
ๆ ดอกพยอม
ฟังก็อยากจนเพลอ
ดอกมะเดื่อ นี่ดอกงิ้วนะคะดอกงิ้วแดง
หน้าเบื่อหน้า
ไปทำกับ อ๋อ เม็ดหอมป้อม เม็ด
ขอบคุณครับ
หอมอ๋อเม็ดผักชี
ก็ของกินคนเมืองนะครับเราก็อย่างว่านะครับมีปลาเล็กขี้เต๋อนะครับลองไล่ๆพอนะครับ
นี่คือบรรยากาศภายในงานนะคะทุกคน
ครับจะเล่นเพลง
ใครว่างก็แวะมาได้นะคะที่
ไม่จางสักเพลงนะครับ
ซีคอนบางแคนะคะ เมี่ยงส้มนะคะ
ที่ว่าควายน้อยไปเท่านะเป็นจะได้ลองฟังพอนะครับมาถึง
เมี่ยงหวาน อู้น้ำผึ้งสดๆเลย ผึ้งมะนาว ได้เจอของโปรดแล้ว
น้องใจดี
น้ำพริกหนุ่ม
เขาแล้ว
อันนี้ถั่วเน่า
ให้มา
อันนี้ย่างแล้วเหรอย่างแล้ว อ๋อ
สบายดี
ก็คือสะดวกสบายเลยใช้ตำได้เลยใช่ไหมคะ
กาน้อง
พร้อมทำเลย
มันดังไกล
นี่น้ำพริกหนุ่ม
จำ ว่า เขาแล้วลอง
พริกตาแดงโอ้ยนี่ก็ชอบ
อาย ขอถามอะไร ก็น้องบอกอายได้ชื่นใจ น้องเป็นไปเที่ยวพัก
อันนี้หมูเกลือนะคะ หมูเกลือ
ใจน้องใส่ เหลือน้อง
อ๋อ แผ่น
อายมันคน
หมูเกลือ
ที่สงสั
ส่วนอันนี้เนื้อเค็ม
ย จำ เนื้อใส่ความ
คั่วหน่อไม้ส้ม
ว่าจะ ว่าน้องควายใน ฟังแล้วต้องพอจะฟัง
ตำขนม
น้องขอ บอก
โอ้ยมีจ่อมกุ้งด้วย ส่วนอันนี้จะเป็น ร้านนี้จะเป็นผลไม้เป็นขนมหวานนะคะ
สบายดี กาน้อง มา มัน
ไส้อั่ว ขีดละ60 โอ้เยอะมากนะคะทุกคนเยอะมากๆเลย
เอาแบบไหนดีครับ
น้ำพริกหนุ่มนัวปู ก็แสดงว่าเขาใส่น้ำปูด้วย แบบนี้คือใส่น้ำปูด้วยใช่ไหม
แม่นครับผม
อ๋อ
อันนี้เผ็ดน้อย อันนั้นใส่ปลาร้า
อันนี้เผ็ดน้อย เผ็ด
รสชาติอร่อยทั้งคู่ครับผม
มีแบบน้ำปูไม่น้ำปูนะ
วันนี้มีซอกันนะซอแล้วกัน
มีให้ชิมด้วยนะ
มันน่าจะมีครับวันนี้ มีเนาะ ครับ แต่นี่มีอยู่มาก่อนนี่ซออยู่ก่อน มาหันได้กับรถการนะครับ ไอ้ยังบ่มีเนาะ แม่นมีจ้างซอ มีแต่นักร้องครับ
อันนี้ยำขนมเส้น ไข่นึ่งไข่นึ่งนี่ก็เพิ่ง ไข่นึ่ง โอ้ทุกคนเรามาเจอของโปรดแล้วนะคะเรามาเจอของที่อยากกินแล้วนั่นก็คือนี่โอ้ไม่น่ากินหมดเลย แดงกอย ข้าวปลูกงาเนาะ ข้าวปลูกงาข้าวปลูกงาอะไรทุกคน อ๋อ ขายยังไงคะข้าวปลูกงา ขายเป็นชิ้นใช่ไหมอ๋อชิ้นละ30นะคะแล้วอย่างนี้ล่ะคะ กล่องละ40เดี๋ยวนะเป็นข้าวอะไรนะเป็นกลอยใช่ไหม งั้นเดี๋ยวกลอย เดี๋ยวข้าวปลูกงาแป๊บหนึ่งนะทุกคน อันนี้ มะขามคั่วกับมะกระบก มะบิ่นนะเขาเรียกมะบิ่น นี่นะคะเยอะมากเยอะมากของกินนะคะ ของกิน ของกินบ้านเฮานะคะเนี่ย ข้าวซอยเนื้อตุ๋น ไก่ก้อมนะคะ ก้อม ไส้อั่วโบราณ ขนมจีน ก็จะมีของดอง ของหมักของดอง แหนม ไส้อั่วมีหลายร้านอยู่นะคะ แต่มีความ ชอบ แล้วเราก็มาจบกันที่ กระทะใหญ่มาก นี่คงเป็นจุดไฮไลท์แน่ๆเลยนะ แกงฮังเลนะคะทุกคน ใช่ไหมคะแกงฮังเลใช่ไหม แกงฮังเลกระทะใหญ่นะคะ แสดงว่าเด็ดมาก มีผักให้พร้อมนะคะ โอ้ยมีแกงโฮะด้วย นี่นะคะซีคอนบางแคนะคะใครที่มีเวลาว่างนะคะก็ แวะมาได้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามา รับชมนะคะ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อินด้วยนะคะกด Subscribe ไว้ด้วยเผื่อมีคลิปต่อๆไปนะคะ น่าทานชุดละ35 บาท ค่ะ60บ๊ายบายนะคะทุกคน